สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ยายกรพามาออกกำลังกายเนาะค่ะมาย่างเบิ่ง เลาะทงเลาะทานนี่แหละพี่น้องนะคะ ไปมาเบิ่งเห็ดป่านำไอ้มาเบิ่งไอ้ผักป่านำมาเบิ่งเห็ดยักษ์ป้อมพี่น้องผู้กายเห็นเห็ดยักษ์ไว้ <laughs> ก็เลยสิพาผู้ขาไอ้พี่น้องย่างมาเบิ่งเนาะค่ะออกกำลังกายไป มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้อง นะคะอากาศหนาวแล้วก็ลมพร้อมนะคะ เมื่อวานนี่แดดดีดีค่ะเยอรมันนี่มื้อนี้บ่มีแดดเลยเนาะค่ะเนาะ ย่างออกกำลังกายตามปกติของยายก่อนเนี่ยค่ะย่างนี่แหละผู้ขาก็เลาะทงนี่แหละค่ะบ่ไปไสละค่ะ เอา ไปกันค่ะพี่น้องยายก่อนสิพาไปเบิ่ง ผักป่ามั่งเห็ดยักษ์มั่งบักหอยมั่งเห็ด ผักชนิดนึงที่อร่อยมากนะคะยายก่อนไปเก็บกับฝรั่งก็เลยรู้ว่ามันกินได้เนาะค่ะเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง นี่ค่ะผักอันนี้ อันผู้ขาก็สิรู้จักเนาะค่ะอัน ไปเบิ่งคลิปของฝรั่งค่ะนี่ ฝรั่งผู้เฒ่านะคะผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายเขาจะพากันไปเก็บผักส่วนว่าสิเป็นผู้หญิงเนาะไปเก็บผักป่าเขาจะสิถือกระตาไปค่ะ เอามาเก็บมากินมันแซ่บนะคะก็สิรู้จักเนาะค่ะก็แต่ว่าผู้ขาบ่รู้จักชื่อมันเอิ้นยากยากชื่อมันแต่ว่าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย กันเห็นเก็บบ่เลย อันนี้ก็หอย หอยซุมนี้ในห้างมีขายเด้พี่น้องนี่ หอยเดียน่ะพี่น้องแถวบ้านเฮาน่ะ แต่ว่าซุมนี้อันมันโดน ตัวหนูตัวหยังกินมันเบิดแล้วพี่น้อง ในห้างมันสิหน่วยใหญ่ๆเขาจะเก็บไปขายพี่น้องหอยอันนี้ อันนี้หอยหนูหอยหยังกินมันเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่ามันไล่งามๆเนาะ พี่น้องคะอันนี้กับผักป่าชนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วผู้ขาที่ถอนให้เบิ่งอุ้ยอุ้ยต้นตำแย่ ตอดคน ตอดสร้างแต่อุ้ย อุ้ยต้นอันนี้ให้อีหลีเด้อต้นตำแย่นี่ ผู้ขาถอนให้เบิ่ง นี่ค่ะ เนี่ยกันเห็นต้นจังสีพี่น้องเก็บเอาโลดเด้อค่ะเด้อนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะนี่ เบิ่งคักๆมันสิเป็นใบจังสีพี่น้อง อันนี้ผักป่านะคะเป็นผักป่าที่มีความอร่อยมากเลย นะคะ ไปหาเก็บเอาหม่องมันอยู่หม่องมันสะอาดสะอ้านนะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ สิอยู่จังสิถ้ากะกอใหญ่แล้วมันก็สิสูงขึ้นจังค่อยเป็นตะเก็บนะพี่น้องตอนนี้มันน้อยโพดเนาะค่ะ เนี่ย เพราะอันถ้าเก็บก่อนใหญ่ๆเขา มันสิเป็นช่อขึ้นมาเป็นก้านยาวๆหรอกพี่น้องตอนนี้ มันหนาวค่ะมันก็เลยใหญ่ยากแต่ว่าแซ่บขนาดเลยค่ะผักอันนี้ผู้ใดเห็นนี่ เก็บประโลดเด้อค่ะเด้อ ผักป่า ผักป่าโซนนี่หลายอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ค่ะมันสิเป็นอันดอกขาวๆจังสิเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ ต้นจังสิค่ะ โอ้ยแซ่บคักเด้อนี่ จังสิเด้อจ้ะ หลายอยู่ อยู่แถบนี่พี่น้อง มึงดูมันเกิดเป็นปลาจ้อไปแจ้อยู่ มา โอ้ยมันใหญ่ก่อนสิมาเก็บเอานี่มันแซ่บเด้ค่ะผักอันนี้ เห็นบ่ค่ะ หลายอยู่หลายอยู่มาจ้อมาแจ้อยู่นี่ กระเทียมป่าพี่น้องนี่ นี่ ต้นใหญ่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กระเทียมป่านะคะ ขึ้นหลายเลยค่ะนี่ นะคะ เดี๋ยวมันใหญ่มาเก็บพี่น้อง ขนาดกระเทียมป่า มาพี่น้องยายก่อนพามาเบิ่ง เห็ดยักษ์ค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็ดได้ค่ะนี่บ่แม่นตอได้นี่ เห็ดยักษ์ไหมพี่น้องยักษ์คักยักษ์แน่บ่ซุ่มเจ้าว่าสองดอกบักใหญ่พี่น้องติดกันอยู่นี่ ป๊าดดอกใหญ่พะโล้ แต่เบิ่งเด้อผู้ขาสิเก็บให้เบิ่ง เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดยักษ์ให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยหักแตกแล้ว อุ๊บ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็ดไหม เห็ดหยังล่ะพี่น้องสมาคักมาแน่แท้ มึงดู เบิ่งแต่เงามันพี่น้องเอาบ่ได้พี่น้องหนักพะโล ป๊าด พุ่นนะคะ พี่น้อง ปุ่น เห็ดยักษ์ดอกเติงเครื่องอยู่พี่น้องป๊าด มันสิเป็นยาบ่ล่ะดอกใหญ่ปะนี่ สิบ่กินหมด สามบ้านก็บ่ได้ดอกใหญ่ปะนี่เนาะนี่ดอกหนึงพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิงัดดอกนี่ซุมเจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งนำกันพี่น้อง กะคักกะหยังซะ เอาเหยียบมันลง แต่พอเหยียบมันสิมันเก็บบ่ได้ตัวพี่น้อง มันหนัก ดึงขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งดูพี่น้องว่าโอ้ย เห็ดยักษ์สองดอกพี่กับน้อง นะ นะคะท้องมันเป็นจังซี่ เป็นท้องเทิงหน้ามันพี่น้อง กับพะโล้บ่ซุมเจ้าว่าโอ้ โอ้ย พี่น้องมาสอนเฮ็ดยักษ์น้ำข่อย คักแน่เนาะพวกเนี้ย ปาด สิเป็นยาคือบ่เป็นผู้ขาบ่รู้เด้อดอกใหญ่ปานนี้ เป็นยาอยู่ดอกว่าแต่บ่กล้ากินดอกใหญ่โพดเนาะ พี่น้องเพิ่งเฮ็ดยาตอนนี้จ้า นี่ค่ะเห็ดหางไก่ยวงไหมพี่น้อง เขามันอยู่บ่พี่น้องเห็ดหางไก่ยวง เห็ดหางไก่ยวงงามๆไหมจ้า อุ้ยงามอีหลี เจ็บเด้อค่ะเจ็บหางไก่ยวงกันเด้อมันงามไหม อุ้ย ก็เก็บยากแท้ล่ะ เดี๋ยวผู้ขาน กลับมาผู้ขาจังสิมาเอา อุ้ยเห็ดหางไก่ยวงพี่น้องงามคัก เห็นไหมคะ ถ้าผู้ขาไปออกกำลังกายกลับมาจังสิมาเอาจ้ะ งามคักป๊าดหางไก่ยวงพี่น้อง เห็ดยาพี่น้องยาชั้นดีเลยมึงดู งามจักไงคักเลย โอ้ย นี่นะค่ะ หางไก่ยวงงามๆพี่น้องหางไก่ยวงงามๆ ที่ก่อนเก็บหางไก่ยวงกันเด้อพี่น้อง เห็ดหางไก่ยวงจ้ะ ก่อนเก็บไปเราเห็น ยาดีได้พี่น้องนี่ก่อนต้องเก็บไปตากแดดจ้ะ เดี๋ยวเราเก็บยากยากดิ มันจะเสียมาขุดเอาเด้อหมดรุ่น หางไก่สวยๆยาดีนะคะ ยายก่อนต้องเอาแล้วนี่ยาดี จ้ะ ไม่อ่อนๆ เดี๋ยวก่อนเอาไปทำความสะอาดเอาจ้ะ เก็บไปล้างน้ำทำความสะอาดตากแห้ง โอ้ยยาชั้นดีเลยเด้อค่ะนี่ ค่ะ ไก่ยวงสวยๆ นี่ที่ก่อนเอาไปล้าง พี่น้องเอ้ย งามขนาด